แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ถึง 10 โดยนักศึกษาสาขาวิชาพลศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 ยุคทองของการวางแผนเศรษฐกิจ 1. วางแผนจากส่วนกลางแบบจากบนลงล่าง 2. มุ่งยกมาตรฐานการครองชีพของประชาชน 3. ปรับปรุงการบริหารงานทุกด้านให้มีประสิทธิภาพ สภาวะเศรษฐกิจและสังคมในช่วงแผนที่ 1 1. เศรษฐกิจของประเทศขึ้นอยู่กับภาคเกษตร 2. เศรษฐกิจขยายตัวร้อยละ 8 ต่อปี 3. อัตราเพิ่มของประชากรสูงขึ้นประมาณร้อยละ 3 ต่อปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 2 ยุคทองของการพัฒนา 1. แนวคิดการวางแผนพัฒนารายสาขา 2. ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่อจากแผนที่ 1 3. พัฒนาชนบทเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและการกระจายผลการพัฒนา 4. ส่งเสริมเอกชนให้มีบทบาทร่วมในการพัฒนาประเทศ สภาวะเศรษฐกิจและสังคมในช่วงแผนที่ 2 1. ปัญหาความแตกต่างด้านรายได้ 2. เศรษฐกิจขยายตัวร้อยละ 7.2 ต่อปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 3 เน้นการส่งเสริมสนับสนุนด้านการเกษตร มุ่งเน้นความสำคัญของอาชีวศึกษาควบคู่ไปกับการเกษตร มีการประกาศใช้พรบวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ซึ่งผลของการพัฒนาในระยะของแผนพัฒนาฉบับที่ 3 ปรากฏว่าเศรษฐกิจขยายตัวในระดับต่ำกว่าเป้าหมาย คือ ขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ 6.5 ต่อรายได้เฉลี่ยต่อคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.5 ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายเช่นกัน และจากสภาวะฝน ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร แต่วิกฤตน้ำมันและการเพิ่มขึ้นของราคาวัตถุดิบนำเข้าทำให้การผลิตอุตสาหกรรมในช่วงปลายแผนเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ 5.5 ต่อปี ซึ่งการว่างงานในช่วงกลางของแผนสูงถึง 800,000 คน ส่วนการแก้ไขปัญหาการกระจายรายได้และความเจริญยังไม่ประสบผลสำเร็จ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 4 มุ่งเน้นเนื้อหาและกระบวนการเรียนรู้ มีโครงสร้างหลักสูตรให้มีความพอเพียงในการประกอบอาชีพ ในช่วงแผนนี้ปรากฏว่าเศรษฐกิจโลกยังมีความผันผวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช 2522 ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งเป็นผลทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลประมาณร้อยละ 6.3 ของผลิตผลรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เกิดปัญหาเงินเฟ้อสูงถึงร้อยละ 11.6 ทำให้ต้องใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อน้ำมันวัตถุดิบและเครื่องจักรเพิ่มขึ้นมาก ก่อให้เกิดการขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละเกือบ 50,000 ล้านบาท แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 5 แผนนี้จะเน้นแนวคิดการพัฒนาชนบทแนวใหม่ คือ แผนพัฒนาชนบทในพื้นที่ยากจน 3 ภาค รวมทั้งหมด 38 จังหวัด ซึ่งแผนงานหลักในการแก้ไขปัญหาความยากจน ได้แก่ 1. แผนงานสร้างงานในชนบท 2. แผนงานกิจกรรมระดับหมู่บ้าน 3. แผนงานบริการขั้นพื้นฐาน 4. แผนการผลิต ซึ่งจุดสำคัญที่เน้นในแผนพัฒนาก็คือ การมีระบบการบริหารงานในแผนพัฒนาชนบทแห่งชาติ เน้นการทำงานร่วมกันของราชการ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 6 ในฉบับนี้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขความยากจนในชนบทและปรับปรุงคุณภาพชีวิตทั้งเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งกระทรวงหลักคือเพิ่มกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพาณิชย์ เพื่อการพัฒนาครบวงจรการผลิตและการตลาด ซึ่งแผนพัฒนาฉบับนี้ได้กำหนดแนวทางให้องค์กรประชาชนและองค์กรพัฒนาเอกชนมีส่วนร่วมในการวางแผนจัดอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งแผนงานที่ได้ดำเนินโดยเอกชน ซึ่งรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนได้แก่ 1. โครงการสร้างงานในชนบท 2. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบทตามเกณฑ์ โครงการกองทุนพัฒนาชุมชนได้แก่ เงินทุนหมุนเวียนพัฒนาชุมชน เงินทุนสนับสนุนกลุ่มอาชีพ และเงินทุนโครงการธนาคารข้าวเป็นต้น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 7 การพัฒนาครัวเรือนที่มีรายได้น้อยในชนบท ยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือน พัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อรองรับการปรับโครงสร้างการผลิตในชนบท รวมทั้งการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาองค์กรประชาชนและการร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐและองค์กรพัฒนาเอกชนมากขึ้น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 8 ได้กำหนดแนวคิดใหม่พร้อมทั้งยุทธศาสตร์การพัฒนาที่สำคัญ ซึ่งผลของการพัฒนาที่ผ่านมาพบว่า 1. เผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อคนและสังคมโดยรวม 2. เศรษฐกิจขยายตัวระดับปานกลาง 3. มีปัญหาในภาคการเงินและอสังหาริมทรัพย์ 4. เศรษฐกิจไทยยังมีการพึ่งพิงทุน เทคโนโลยี และตลาดต่างประเทศสูง 5. การศึกษาของแรงงานไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่อยู่ในขั้นไม่เกินระดับประถมศึกษา 6. อายุเฉลี่ยสูงขึ้น 7. ก่อให้เกิดปัญหาคุณภาพชีวิตของคนไทยมากยิ่งขึ้น แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 9 แผนพัฒนาฉบับนี้ได้อัญเชิญแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นปรัชญานำทางในการพัฒนาประเทศให้เป็นไปในทางสายกลาง และให้ความสำคัญกับการปรับปรุงการจัดการให้เกิดสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์กับการอนุรักษ์ฟื้นฟู แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 1. พัฒนาคุณภาพคน มุ่งพัฒนาคนทั้งด้านร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข 2. สร้างชุมชนเข้มแข็ง ให้ประชาชนในชุมชนมีส่วนร่วมบนรากฐานของการพึ่งพาตนเอง 3. ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ให้ความสำคัญกับการปรับเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็ง 4. พัฒนาทางชีวภาพ ได้แก่การรักษาทรัพยากร สร้างสภาพแวดล้อม และพัฒนาคุณค่าความหลากหลายของภูมิปัญญา 5. เสริมสร้างธรรมาภิบาล เป็นการปรับระบบการบริหารจัดการภาครัฐ 6. ด้านพลังงาน ลดสัดส่วนการใช้พลังงานภาคขนส่งลง และมีการส่งเสริมการใช้รถสาธารณะ เร่งพัฒนาพลังงานทดแทน รวมถึงการส่งเสริมการวิจัยต่างๆ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางปฏิบัติควบคู่ไปกับการพัฒนาแบบบูรณาการ ซึ่งยึดหลักคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ที่เชื่อมโยงทุกมิติของการพัฒนาอย่างบูรณาการ ทั้งมิติบุคคล สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมการเมือง การขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาทุกขั้นตอนต้องใช้ความรอบรู้ในการพัฒนาด้านต่างๆ ด้วยความรอบคอบเป็นไปตามขั้นตอนและสอดคล้องกับวิถีของชีวิตของสังคมไทย พันธกิจ ได้กำหนดภารกิจของการพัฒนาประเทศดังนี้ 1. การพัฒนาคนให้มีคุณภาพ คุณธรรม นำความรอบรู้อย่างเท่าทัน 2. เสริมสร้างเศรษฐกิจให้มีคุณภาพ เสถียรภาพ และเป็นธรรม 3. ดำรงความหลากหลายทางชีวภาพและสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากรธรรมชาติ 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการประเทศให้เกิดธรรมาภิบาลภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพคนและสังคมไทยสู่สังคมแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ 2. ยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสังคมให้เป็นรากฐานที่มั่นคงของประเทศ 3. ยุทธศาสตร์การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้สมดุลและยั่งยืน 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาบนฐานความหลากหลายทางชีวภาพ และการสร้างความมั่นคงของฐานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม